F X four max แต่งยกเจ็ดหล่อสุดๆไปเลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ วันนี้นะคะ หนูแดงก็นำรถแต่งหล่อๆนะคะ มาให้พี่ๆดูเลย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกันไปบ้างเนาะมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้า Raptor ค่ะ แล้วก็มีเป็นนะคะไฟขีดๆเนาะสามขีดให้เลย แล้วก็ตัวอักษร FORD เป็นสีดำด้าน ขอบก็เป็นสีแดงนะคะ ไฟค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านไฟกันบ้างนะคะ ไฟก็อัปเกรดแบบเต็มระบบเลยนะคะ สเต็ปไฟเลี้ยวค่ะ สาม สเต็ป Daytime Running Light วงแหวนโปรเจคเตอร์ แล้วก็ดวงตาของรถคันนี้นะคะ เป็นสีแดงค่ะ มาค่ะ แล้วเรามาดูที่ตัวกันชนนะคะ กันชนหน้าเป็นกันชนหน้าของ Hamer นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยค่ะพี่ๆ ก็เป็นรุ่น King Series นะคะ ก็มีห่วง Omega ลากจูงได้จริงถึง สาม ตัน แล้วก็มีเป็นส่วนในเรื่องของไฟตัดหมอกที่ติดมากับตัวไอ้นี่เนาะกันชนหน้าให้ โอเคค่ะพี่ๆ ขึ้นมาดูด้านบนกันบ้างค่ะ ด้านบนเป็นสกู๊ปค่ะ ทรงฟิตนะคะ รูปมามัดแต่งค่ะ เป็นสีดำด้านตัดกับดำเงานะคะ ก็ทำให้รถคันนี้ดูหล่อสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ โอเค ด้านบนหล่อแล้ว ตรงกลางข้างหน้าหล่อแล้ว เดี๋ยวเราก้มไปดูด้านล่างกันบ้างค่ะ ขยับมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะพี่ๆ ในส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็ใส่เป็นคานค่ะ Unicorn Gen สาม ค่ะ สีน้ำเงินตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายกเจ็ดนะคะ หนูแดงใส่อะไรกันไปบ้าง มาดูเลยค่ะ พี่ๆอยากรู้แล้วใช่ไหม มาดูเลยค่ะพี่ๆ มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ยกเจ็ดนะคะ เราก็เปลี่ยนคอมาค่ะ แล้วก็ปีกนกเป็นปีกนกเดิมนะคะ แต่โช้คก็เปลี่ยนเหมือนกันเป็นโช้คของ Profender ค่ะ โอเค มาดูยางของรถคันนี้เลยนะคะ ว่าใหญ่ๆแบบนี้แม็กขอบอะไรนะคะ แล้วก็เป็นยางของอะไรนะคะ โอเค ค่ะ ยางนะคะก็เป็นยางสไตล์ออฟโรดนะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดทับสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ แม็กก็เป็นของ Oasis นะคะ เป็นสไตล์ออฟโรด Offset ลบ สี่สิบสี่ ค่ะ ก็ทำให้รถคันนี้ดูสูง แล้วก็ดูใหญ่แล้วก็ดูหล่อมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ๆ โอเค มาค่ะ ซุ้มล้อ หก นิ้วค่ะ แบบหมุดเงิน ก็ในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ก็จะเป็น Bi-Turbo นะคะ หรือว่าเทอร์โบคู่เนาะ เป็นเครื่องขับสี่ค่ะ มา สติกเกอร์นะคะ ก็ออกแบบได้เลยนะคะ พี่ปักพี่เป้ยนะคะ ก็ออกแบบเป็นชื่อตัวเองค่ะ ปักเป้ยแล้วก็วาสนาค่ะ คาดแบบว่าสีเทาแบบนี้เลย ในส่วนของประตูทั้งสองฝั่งนะคะ ครอบ ไม่ใช่ครอบ เบ้ารองมือจับ คิ้วกันสาดราวหลังคาหนูแดงก็ใส่ไปให้พี่ๆเลยค่ะ เราก็เปลี่ยนบันไดข้างนะคะ จากเดิมๆเป็นของ Hamer เลยค่ะ ก็ทำให้รถคันนี้นะคะ ดูหล่อดูดุมากยิ่งขึ้นค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโช้คนะคะ โช้คด้านหลังเราก็เปลี่ยนเป็นโช้คของ Profender นะคะ ก็เป็น sub tank ในตัวนะคะ ปรับได้ แปด ระดับค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ชอบขับแบบว่าลุยๆนะคะ ก็ปรับ แปด ไปเลย ปรับ เจ็ด ปรับ แปด ไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าชอบแบบว่าขับแบบนิ่มๆนวลๆก็ปรับประมาณ สี่ ก็พอค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟนะคะ เป็นไฟปีกผีเสื้อค่ะ แบบรมดำค่ะพี่ๆ แล้วก็ครอบฝาท้ายเป็นแบบเว้นโลโก้นะคะ ตัวอักษร F O R D สีดำเงา แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านก็ดูหล่อแล้วก็ดูเข้ากันเนาะ กันชนหลังเป็นของ Hamer ค่ะ ห่วง Omega ลากจูงได้จริงถึง สาม ตัน แล้วก็มีไฟสองป้ายทะเบียนเนาะ แล้วก็มีตรงไฟสี่เหลี่ยมตรงนี้ โอเค เดี๋ยวหนูแดงพาพี่ๆไปดูรอบรถอีกทีหนึ่งนะคะ มาเลยค่ะ มาเลย โอเคค่ะ เป็นไงคะ หล่อสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ก็สำหรับนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่ชอบรถหล่อๆ สูงๆ ใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะแคปรูปรถคันนี้ค่ะ แล้วก็ทักมาที่เพจ Ford แต่งโปรแรงบายหนูแดงพระนครนะคะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า ห้า สอง สี่ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกดติดตามเนาะช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมนะคะ คลิปแต่งหล่อๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นโฉมปัจจุบันนะคะ ที่แต่งหล่อมากๆเลย หรือว่าเป็นส่วนในรุ่นของ Next Gen นะคะ ที่จะเริ่มทยอยแต่งกันแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ